ภาพเนี้ย
มันมันให้เห็นถึงวันที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์
อืมใช่ครับ
อืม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 นะมันมันยิ่งใหญ่มากเป็นวันที่ แล้วทรงเหมือนอยากจะบอกว่าจริงจังอะจริงจังแล้วก็จริงใจนะมั่นคง
อ่าฮะ
ภาพสื่อความทุกความมั่นคงตั้งตั้งถ้าภาษาชาวบ้านเรียกว่าตั้งใจ
ก็คือ
อ่า
ก็คือวันที่ห้าเนี่ยวันฉัตรมงคลเนี่ยเขาเอาภาพนี้ให้
อืมอืม
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาเขาเขาพูดว่าอะไรที่เขาที่
อืมอืม
นิเล็กฟ้าเขาคิดเนี่ย
เป็นเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์
อืม
ที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทย
คือภาพสำคัญ
ผมอยากจะบอกว่าเหมือนเหมือนอะไรที่ลงมาช่วยอ่ะ
อ๋อ
นึกออกไหมนะนึกภาพเห็นภาพไหม
อือฮึ
อืมลงมาช่วยถ้าประเทศไทยไม่มีพระองค์เนี่ยไม่รู้จะขนาดไหน
เป็นอย่างเหมือน อ่าฮะ
อืม
กับภาพภาพเนี้ย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นอยู่ของประสงค์นิกรแล้วก็ตามทีอืมอืม
อ่าอันนี้เดี๋ยวอันนี้ภาพแรกก่อนดีกว่า อันนี้ภาพชุดที่สอง
สองโอ้
ใช่ไหม
อืม
ตัวหมายเลขใช่เบอร์สองอ่ามันจะมีสองภาพอ่าลองดูแต่ต้องหนีบไว้เพราะว่าเขาจะทำเป็นชุดมันจะมีความหมายเห็นไหม
อืม เราก็ดูภาพนี้ก่อน
ดูก่อนดูดีๆในหลวงแล้วก็เสด็จแม่อ่า
อ่า ความความรู้สึกของลูก
อ่า
อ่าความรู้สึก
อ่าดูเทียบได้มันจะเป็นจะเทียบกันอย่างไง
ความรู้สึกของแม่
คือเป็นชุดเดียวกันแต่ว่าเขาให้ให้ดูสามภาพเลย
เออ อืมอืม
เป็นไงครับอาจจะเป็นแต่ละ
อ่า
คือหลายช่วงเวลาเนี่ยสามช่วงเวลา
ผมผมผมกลับมองไว้ว่าอ่าพระองค์ทรงงานหนักมาตั้งแต่ยัง
อ่า
นานแล้วเนี่ยให้เห็นว่าถ้าจะพูดกันแบบภาษาสามัญก็คือแม่กับลูกแทบจะไม่ว่างเจอกันนะให้แม่ภาพ
อืม
บอกว่าต่างพระองค์ต่างทรงงานหนักจนแทบจะไม่มีเวลาเจอกันเป็นเป็นภาพที่แบบไม่ได้เหมือนไม่ได้เจอกันนะเนี่ยไม่ได้เจอกันหลายวันหรือหลายเวลาเนี่ยนะฮะเข้ามาเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหม
เออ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  อืม
อันเนี้ยชัดเจนมากเลยนะ
เนาะทั้งนี้ทั้งนี้แล้วก็
นะความห่วงห่วงใย
เนี่ยเนี่ย
เนี่ย
ระหว่างแม่กับลูก
อืมอืมอืม
ยิ่งใหญ่นะนะ
ลึกซึ้งยิ่งใหญ่ลึกซึ้งยิ่งใหญ่มากเลย
อ่า
อ่า
นะ
อ่า
แต่ละช่วง
เสือเห็นว่าถ้าเป็นภาษาสามัญสบายดีเหรอลูก
อืม
อืมสบายดีเหรอลูกเห็นไหม
แม่กับลูก
หน้าบอกพงสบายดีลูกมีอะไรนะเพราะโดย โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ว่าพ่อว่าแม่ จะห่วงลูก ลูกเสมือนเป็นลูกเล็กอยู่เสมอ หลวงพ่อพุทธทาสยังเคยบอกว่า
อืม
หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยมาเที่ยว เดินสายสอนคนไปทั่วประเทศ แต่เวลาเจอโยมแม่ แม่ก็ยังเป็นห่วงอีก
อืม
<laughs> เห็นไหม
เห็นไหม
เนี่ยลึกซึ้งไหมเป็นไงบ้างเหมือนจะบอกว่าเป็นไงบ้างลูกสุขภาพดีไหมอะไรเงี้ย
ทั้งสัตว์ อ๋อเออ
เหนื่อยไหมอะไรเงี้ยนะเห็นไหมสื่อไหม
ถึงแม้จะเป็นเอ่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็
อ่าอ่า อ่า อ่า อันนี้คิดถึงที่สุดเลยเนี่ยดีใจที่สุด
ที่ที่กอดนะเออ
เนี่ยเนี่ยนะคิดถึงที่สุดดีใจที่สุดเลยเหมือนไม่ได้เจอกันหลายวันน่ะ
เออ อืม <laughs> ใช่
อืมอืมอืมเนี่ยนะ
เหมือนจากกันไปนานๆแล้วก็
อ่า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 อืมอืมเนี่ย
เจอแล้วก็อย่างเงี้ยจะ เป็นไงบ้างลูกโอ
เจอ อืม้
ย
เนี่ยนี่นี่คือความหมาย
นี่ภาพที่สองนะอ่ะเนี่ยคือเป็นลักษณะนี้
ที่มองเห็นฮะ อืมอืม
ต่อไปภาพชุดที่สามสาม สี่สามคือ โอ้โห ดูสิเขามาเขาพยายามทำมากเลย
อืม
เลือกเขาพยายามจะเลือกภาพเป็นไงครับดู นะภาพดูแต่ละภาพจะเป็น
เอ่อ
เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง
ทุกทุกคำพูดที่คนไทยพูดถึงพระองค์
อืม
ไม่ใช่พูดเพื่อ สรรเสริญเยินยอโดยไร้เหตุผล มีภาพ เป็นการยืนยันว่าพระองค์ทรงงานหนักจริงๆพระองค์ทรงทำด้วย
อืม
พระทัยที่เต็มเปี่ยมด้วยความเมตตาและก็เป็นห่วงใยประสงค์นิกรพระองค์
แล้วทีนี้เห็นเห็นรถรู้สึกไงเห็นเห็นรถหรือจะมีภาพแรกเป็นรถนะ
อ่าเป็นรถ
ติดตรงนี้สองสามสี่
อ่า
ลองลองดูว่า
สาหัสเลยนะ
อ่ารู้สึกอย่างไร
สาหัสเลย
เออ
ผมเชื่อว่าคนไทยบางคนเนี่ย ยังไม่มีโอกาสได้ลำ สุบุกสุบันขนาดนี้เนี่ย
ติดลมเลยนะนะ
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเอาอัน
นี่พระมหากษัตริย์ไทย
เอาไอ้มาลากเนี่ยเชือกลากติดเอ่อโคลนเอา
อ่าอ่า อ่า อ่านี่นี่เนี่ย ผมว่าหลายคนนะ
อ่า
ยังไม่เคยที่มีชีวิตสุบุกสุบันเท่าพระองค์นะ
อืม
ที่ผมเคยเขียนไว้ในในในบทเนี่ยว่า เอ่อมันมันตรงไหมฮะ
อ๋อ ใช่ครับใช่
หรืออยู่ในแดนกันดารขนาดไหนก็ตาม
เออกันดารจริง
เออ ในใต้ร่มบรมที่สมภารของพระองค์
อืม
เธอจงนึกเสมอว่าพระองค์ทรงห่วงเธอเสมอเนี่ยเขียนไว้นะตรงกับข้อมูลนี้
โอ้ตรงมากเลยภาพนี้
เนี่ย ทั้งทั้งที่ผมยังไม่เคยเห็นรูปนี้นะ
อืมบอกเป็นครั้งแรกนะ
อ่าเป็นครั้งแรก
ภาพหายากเขาเขา ไป ไอ้ที่เขาสะสมไว้น่ะเออ
กันดารขนาดไหนนี่นี่รูปวิ่งไปเนี่ย
เขาสะสม
ดูสภาพ
มากๆเลย ในยุคสมัยนั้นอะ
อ่า
หลายสิบปีที่แล้ว
ถนนหนทางไม่ไม่ต้องพูดถึง <laughs> โอ้สุดยอด
อืมนี่ภาพภาพชุดต่อไปนี้ ภาพที่สี่
ที่สี่
โอ้โห ดูดีๆมีความหมายทั้งนั้นอะแต่ละภาพ
ภาพที่สี่นี่
ในหลวงกับเอ่อเขาเรียกอะไรเนี่ยเนี่ย ประชาชน
ประชาชน ไม่ทราบว่าเป็นชาวมอญหรือเปล่า
อ่าฮะไม่มอนเลยเหรอหรือว่า
คือคือคือมวยผม
อ๋อสังเกตมวยผม
อายุแต่ละคนนี่ อย่างต้องวัยเจ็ดสิบแน่นอนอย่างเงี้ยแบบนี้
ใช่ครับ
อืม
สูงอายุสูงวัย
น่าสงสัย พระองค์ทรง อยากจะเห็นว่าถ้าพระองค์ห่วงใย
อือฮึ
เยี่ยมเยือนทุก ทุกสภาพทุก
ลองดูรายละเอียดว่าดูรายละเอียดไงเห็นไหมจะจะมีรายละเอียดแล้วแต่
ทุกยุคทุกวัย อืม อืม
แล้วแต่ว่าเราจะมองจุดไหนอย่างเงี้ย
อ่าอ่าประทานประทานสิ่ง
หรือ
สิ่งของให้เนี่ย
ไม่ใช่ผูกแขนดูดีสิเห็นไหมเนี่ย
อืม
ดูมือดูมือต้องต้องสังเกตละเอียดมากนะแต่ละภาพ
อ๋ออ๋ออ๋อตาผมมีปัญหาเด่น
อาจจะมันอาจจะเล็กไปอาจจะ
อ๋อ
นะก็มาผูกแขน
อืมเดี๋ยวแรกเห็นแล้วแล้วเห็นแล้วแล้วแล้ว
เห็นไหมเขาดูทำมือ
อืมอืม ผูกแขนให้
ละเอียดมากว่าแต่ละภาพแต่ละมุมแล้วแต่คุณจะเห็นไง
เสียดายว่าผมไม่ไม่ ไม่สามารถจะรู้ได้ว่า
อาจจะเป็นภาพ
อ่าอ่า
เราเห็นข้างๆเห็นข้างหลัง
บุคคลกลุ่มนี้คือใคร
หรือว่าประสบนิกร
แต่ที่แน่ๆคือคือการแต่งตัวนี่เหมือนกันเลยนะเห็นไหม ผมมัดมวย
เออ ใช่จะเป็นกลุ่ม อย่างที่ว่ากลุ่มชาวมอญหรือชาวอะไร
อ่าฮะ อ่าชาวก็อย่าง
ผมก็ไม่รู้ว่า
แต่ให้เห็นว่าให้เห็นว่า
เป็นข้อมือ
ทุกคนรักในหลวง
เออ
รักในหลวงเนี่ยนะดูเนี่ย
ก็เหมือนว่ามาผูกข้อไม้ข้อมือกับตามประเพณี
มาผูกอืมมาผูกหัวแม่มือให้
เนี่ย
ก็ก็ผูกไม้ข้อมือนี่ก็ ที่นิยมกันก็น่าจะไปทางภาคภาคเหนือภาคอีสานนะ
ใช่ครับ ก็เป็นประเพณีเหมือนต้อนรับอะไรอย่างนี้
แต่แต่การแต่การแต่งตัวเหมือนเหมือนจะเป็นมอญผมถ้าแต่ผม ความรู้สึกไม่ผิด
อืม
ก็ให้เห็นว่า ทุก กลุ่มชน ไม่ว่าจะเป็นชาติมอญชาติอิสลามที่อยู่ในใต้ร่มบรมที่พระพาเนี่ยรักพระองค์นั่นแหละ
เออ
รักพระองค์แล้วก็พระองค์ก็ห่วงใยเขาบอก
ใช่ อืม
ภาพที่นานหลายปี
นานมากนานมากนะครับ ชุดต่อไปภาพที่โอ้ ห้ามีสามชุดเห็นอะไรบ้างดูดู
ห้า
หาไม่หาง่ายๆดูสิ เปิดก่อนแล้วก็ต้องหนีบไว้เพราะว่า มันเป็นชุดที่เกี่ยวเนื่องกันเพราะอันนี้มีสามภาพ คลี่ออกไปได้ ดูพร้อมทั้งสามภาพเลยดูดูดู เห็นไหมนี่อันนี้วัดคลี่เลย
อ๋อ
เห็นแล้วรู้สึกอย่างไร สามภาพเลย
พระองค์ทำพระองค์
ภาพอะไร
ที่ที่ที่ถ่ายทอดพระองค์เรื่องภาพนี้ผมนึกถึงพระเทพ
เนี่ย โอ้
พระองค์ทรงถ่ายทอด
ถึงพระธิดา อ่าฮะ
ถ่ายทอดอะไรถ้าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านแล้วพฤติกรรมการดูอะไรเนี่ยต้องดูให้ซึ้งดูให้เข้าใจ เก็บภาพ
อืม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 
เก็บภาพ แม้แต่การสื่อสาร
อ๋อ
พระองค์ทรง เหมือนทำเป็นตัวอย่างให้ให้พระเทพก็ดี
อ่า นี่ทรง
ได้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 เรียนรู้จากการ
เห็นเป็นเป็น อะไร ต้นแบบตัวอย่าง
ที่ติด พระองค์ที่ผมว่าท่านไม่ได้ชอบถ่ายรูปอย่างเดียวเนี่ย
อือฮึ
แต่จุดประสงค์ท่านต้องการเก็บข้อมูลให้ชัดเจนให้แม่นยำอ่ะ จะสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเขื่อนของเอ่อเรื่องของ
เออ
น้ำเรื่องของเอ่ออะไรแก้มลิงอะไรพวกนี้นะพระองค์ทรงคิดได้ยังไงอ่ะ
โครงการต่างๆ
นึกออกไหม
อืม
นั้น การผมเนี่ยภาพนี้ให้เห็นว่าพระองค์ทรงตั้งใจมอง
อืม
เบื้องหน้าในน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ ก็น่าจะ
อ่า
สะท้อนกับเมฆนะ ก็คือเป็นแหล่งน้ำสักที่หนึ่ง
เรื่อง เรื่องของแหล่งน้ำชลประทานพวกนี้ท่านจะมองตรงลึกซึ้งจะเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจแล้วจะแก้ปัญหาวิธีอะไรว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำเขื่อนการ แก้มลิงอะไรก็ดีเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
นี่ข้อมูลใช่ไหมเนี่ย
อา
ข้อมูล
การทำงาน
ผมผมเคยได้ยินนักวิชาการท่านหนึ่งจำไม่ได้ว่าใคร เขาบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยทรงรู้เรื่อง ทั้งหมดในประเทศไทย
ใช่ เนี่ย
เข้าใจทั้งหมดในประเทศไทยรู้
ไปทุกที่
พื้นที่จันทบุรีตรงไหน เป็นมีแหล่งน้ำแหล่งอะไรเนี่ยคงรู้หมดนะฮะ
เออ
เนี่ย อ่ะแต่แล้วเนี่ยความที่เห็นว่า ต้องเก็บภาพอย่างบรรจงอ่ะบรรจงเก็บภาพ
อืม
ให้ภาพภาพที่พระองค์เก็บมาเนี่ยต้องบอก
มันจง ร รายละเอียด
เล่าเรื่องราวได้
อ่า ข้อมูลต่าง ๆ
ข้อมูลต่างๆ แต่ในขณะเดียวก็
อ๋อในพื้นที่
<laughs> ต้องดูข้างล่างดูข้างล่างนะ
เออ อ๋อ
นี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปที่ที่เจริญนะ
เออ ๆ ๆใช่ๆ
<laughs> แดนกันดารแล้ว
กันดารมาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งนั้นแหละ
ดูพื้นดิน พื้นที่
ลงพื้นที่
จริง ๆ เนาะ พื้นที่จริง ๆ
พื้นที่จริง พระองค์ต้องการของจริงนะไม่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 ไอ้เขาว่าเนี่ยไม่เอาเลยนะ
อา ต้องเห็นเห็น
เท่าที่เท่าที่ผมรู้เนี่ยเนี่ยในการสื่อสารเนี่ย
ใช่ อ๋อ
องค์เสด็จจนกระทั่งต้องใช้เครื่องมือสื่อสารน่ะ
อา
เนี่ย
อื้อฮือ ทั้ง เนาะ ทุกอย่าง
นะ
ถามข้อมูลสั่งการอะไรต่าง
อืม อืมอืมอืม
ๆ โอ้โฮ
แต่ผมบอกตรงว่าผมไม่รู้จริงๆว่าเบื้องหลังของภาพ
อ๋อเยอะ
แต่ได้ความความรู้สึกของผมแล้วก็
ใช่แล้วแต่จะ แล้วจะมองเออ
ที่ที่ ที่รู้เรื่องของพระองค์อ่ะ
อา ใช่ครับ แป๊บหนึ่งนะ อัน หนีไปก่อน
เพราะติดตามติดตามอ่าจริงๆรู้ความรู้สึกติดตามอ่าพระองค์ท่านอยู่กับ
ใช่ข่าวเยอะ
ติดตามข่าว
ทันชุดที่ หก อย่างงี้ อืม ภาพที่ หลายคนเห็นบ่อย เออ
อันเนี้ยเราจะเห็นบ่อย
ใช่ เห็น มองแล้วยังไง?
แต่ ดูเมื่อไหร่มันก็ยังมีความรู้สึก มีความสุขอ่ะ
อื้อฮือ
มีความสุขเราเรา ได้ได้เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์ ไม่ได้แสดงเป็นแบบลักษณะว่าเป็นการแสดงเลยนะ
อืม
ถ้าพูดแบบสามชนแล้วมีความจริงใจจะสัมผัสจะยิ้ม แสดงความจริงใจอ่ะ เนี่ย เนี่ยแสดงความจริงใจนะ ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกรังเกียจ
อ่า
อะไรเลยดูดิ
กับเอ่อประชาชนกับชาวบ้านเนาะ
อืมอืม
ใกล้เอ่อเขาเรียกใกล้ชิด
ทรงเมตตาทรง
เอ่อโน้มอ่าเรียกอะไรโน้มตัวลงมา
อืม อืม
เนี่ยอืม ไม่ธรรมดาเนี่ยนี่ภาพชุดที่หก
อืม
ต่อไปน่าจะเป็น
คนคนที่
ชุดที่เจ็ด
คนที่เก็บภาพตรงนี้ไว้นี่มีความรู้สึกลึกซึ้งมากนะ เขาเข้าใจเก็บภาพตรงนี้
อืม เออ
ลึกซึ้งมาก
ละเอียดละเอียดเนาะความรู้สึก
ลึกซึ้งมากละเอียดเข้าใจ
ที่อันที่เจ็ดอันที่เจ็ด
อืม
<laughs> นี่ นะ
นะ แขนไม่มี
คนพิการเนี่ยอ่ะเป็นไง
แขนไม่มี
เขาว่านี่แล้วแต่ว่าจะตีความเออ
แต่แต่ด้วยความ
แล้วแต่
ด้วยความรัก ในหลวง
อืม
ดูหน้าเขาสิ
อืม
อ่า ผมทายไม่ผิดเขาอาจจะกำลังแข่งกีฬาชนะใช่ไหมหรืออะไรสักอย่าง
อ่าฮะ ใช่ครับ
อืม
น่าจะแข่งกีฬาอะไรสักอย่าง
แต่เป้าหมายของเขาเนี่ย เขารู้ว่าในในหลวงห่วงเขา
อ่า
พอพอทำอะไรสำเร็จขึ้นมาอาจจะได้รับชัยชนะเนี่ย เขาจะนึกถึงพระองค์ อันดับหนึ่ง
อืม
ที่มาดวงใจเขาจริงๆจับภาพเขาไม่ได้จับด้วยนั่นนะเขามีความจริงใจเทิดทูน
อืมอืมอืม อาจจะมุมที่เขาถ่ายไอ้มุมนี้
เนี่ย
เออ
คนที่จะรู้รู้ว่า คนไทยมีโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์อย่างพระองค์เนี่ย จะจะรู้ซึ้งสักกี่คน แต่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 ด้วยความรัก ในหลวงเนี่ยเยอะ แต่อยากให้เห็นรู้ซึ้งอย่างเนี้ยให้เข้าใจให้กับ แล้วเราจะมีความสุขมากเลย
อืม
ประเทศไทยเนี่ย
อืมเนี่ย
ผมว่าลึกๆเขาต้องมีส่วนที่ได้รับพระราชทานอะไรสักอย่างที่ อาจจะเป็นกำลังใจ
อืม
ที่จะให้กับเขา พระองค์ทรงมีอะไรมากมายที่เข้าใจคน เข้าใจคนทุกคนนะ ทุกชนชั้น แล้วก็ ให้โอกาสเสมอ
อืม
ให้โอกาสกับทุกคน ดูดูหน้าครับแสดงความมันมันที่สุด
อ่าฮะ
ไม่ใช่เป็นการแสดงเป็นการออกมาจากหัวใจลึกๆอืม
จากใจอืมอืมไม่ ดามดาม อันที่แปด โอ้โห
แต่ละรูปเนี่ย
เขาก็คงเลือกมาอย่างดีนี้สิบสิบสิบภาพสิบชุดนี่มีความหมายงั้นนะ
อ่า
อันนี้เห็นอะไรบ้าง มีสองภาพเทียบกัน
จริงๆ
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ย พระองค์ไม่น่าจะต้องมา ลำบาก
อืม
เห็นไหมเส้นทาง ความสุขที่ได้ทำความสุขพระองค์ที่ได้ทำที่ได้ช่วยดูแลเนี่ยแล้วมีกำลังใจ
เคียงข้าง
สำคัญมากนะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งสองพระองค์
ผมว่าเป็นเป็นเรื่องสำคัญมากเลยกำลังใจ ช่วยคิดเพื่อนคิด
อืม
ยามที่มัน ไม่ว่าผมว่ามันคงจะทุกทุก ทุกคนเนี่ย บางครั้งมันก็ตันเหมือนกันนะ แต่ถ้ามี นะมีเนี่ยมีกำลังใจมีคู่คิด คนเราไม่สามารถมองเหรียญได้ทีเดียวสองด้านนะ
อ่า
เห็นด้านเดียวอีก
แต่ว่าทำคนเดียวก็
อีกท่านก็จะช่วย
ไม่ได้
บ่อยท่านอีกด้านหนึ่ง เนี่ยกำลังใจความสุขกำลังใจ
อืม
อยากจะบอกว่าก้าวไปสู่ความจะลำบากหนักหนาขนาดไหนก็พระองค์ทรงมีพลัง
อืมที่
กำลังใจ
เคียงข้างอะไร
อ่าที่เคียงข้าง เชื่อมั่นว่าพระองค์ไม่ได้ไปทำเพื่อพระองค์
อืมใช่
<laughs> นะไม่ได้ทำเพื่อพระองค์ แหมคนที่เก็บภาพนี้
เก้าโอ้โห
นับถือจริง
โอ้โห <laughs> ดูสิ
อืม
นี่คือภาพที่เก้า ยังไงครับเป็นอะไรโอ้โห ดูดี
นี่เขาสะสม
ๆอืม
อยากจะบอกว่าทุกส่วนของบ้านเนี่ย นี่เขาอาจจะถ่ายมาให้ได้ด้านเดียวนะ
มุมนี้เออ
เพียงเพียงฉากเดียว ในความรู้สึกนี่เขา คือไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ จัดเพื่อถ่ายรูป
อืม
ในความรู้สึกผมนะ รูปถูกจัดอยู่แบบธรรมชาตินะเนี่ย
แขวนเออเนาะไปเรื่อย
แขวนแบบธรรมชาติ แสดงว่าบ้านหลังนี้ ถ้าถ่ายอีกมุมนึงก็จะเจออีก
ๆอ่า
อาจจะ
แต่ก็บ้านชาวบ้านชาวบ้านดูดูไม้ด
ในรูปูเก่าๆรูปชาวบ้านชาวบ้าน
อืม
รูปใหม่ๆมี เนี่ย ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่จัดแต่งเพื่อถ่ายรูป
อืม
แต่เป็นธรรมชาติ ที่สื่อได้ นี่หิ้งหิ้งบูชา นะหิ้งบูชา
อืมใช่ใช่ใช่ อืมอืม
อืม เป็นบ้านเก่าๆ
มีความหมายนะแต่ละภาพ
โอ้หลังนี้ภาพนี้แสดงให้ถึงน้ำใจของ คนที่รักในหลวง มันมีความสุขอ่ะ
อืม <chuckles>
เขาจะคิดว่ามันเป็นมงคล อย่างบ้านผมเนี่ย
อ่า
ผมถือว่าภาพที่เป็นมงคล ไม่มีภาพอะไรที่มัน ภาพที่อะไรที่มันไร้สาระผมไม่เอามาติดเลย เขาก็ถือว่ามันเป็นมงคล
เยอะด้วยอืม
ถึงแม้ฐานะเขาอาจจะแค่ธรรมดาธรรมดาอยู่บ้านไม้อะไรอาจจะเป็นหลังเล็กๆ
ชาวบ้านชาวบ้าน
แต่มันมันมัน มันมีค่าสำหรับเขามาก ยิ่งใหญ่มีความสุข แทบจะไม่ต้องสงสัยว่าเขารักในหลวงจริงหรือเปล่า
อืม ที่อันสุดท้ายทีนี้โอ้โห
<laughs> อ่า อืม เหน็ดเหนื่อยแต่ยังแฝงด้วยรอยยิ้ม
อืม อ๋อเห็นเรายิ้มด้วยใช่ไหม
นะ
อ่าโอ้ปากปากอืมเห็นเหมือนกัน
ทรงมาสวย เหน็ดเหนื่อยนั่น
อืม
แต่ เบื้องหน้าของพระองค์นี่ อาจจะเห็นพระสงฆ์นิกร
อ่าอ่า
ด้วยความ เปี่ยมพระทัยของพระองค์ เห็นเลยนะ มีมีมีความสุข ผมอยากเห็นในหลวงมีความสุข ผมอยากเห็นในหลวงยิ้ม
เนี่ย
แต่ถ้า แต่ในหลวงเองไม่ไม่ได้ไม่ได้หวังจะต้องมีความสุข หวังให้พวกเรามีความสุข รักใคร่สามัคคีปรองดอง <laughs> สิ่งนั้นที่จะทำให้พระองค์มีความสุข เนี่ยผมอยากเห็นพระองค์ ยิ้ม แบบอย่างมีความสุข
อ่าเนี่ยอืม
อ่าเหมือนอ่าเมื่อยกพระหัตถ์ขึ้น ลักษณะทักทาย เนี่ย ความสุขมาก
อืมอืม
คนที่เก็บภาพนี่ชมอีกทีฮะ เขาลึกซึ้งมากนะเขาไม่ได้เก็บภาพในบ้าน
อืม
เก็บได้ลึกซึ้งมากเลย
อืมอืม
อยากจะบอกว่าถ้าท่านมีคนอย่างนี้เยอะๆเนี่ย ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่จะทำให้แค่ในหลวงมีความสุขอย่างเดียวนะ ทำให้คนไทยทั้งหมดมีความสุขด้วยเพราะพระองค์ทรงแต่ให้อภัยแล้วก็พยายามที่จะให้ คนไทยรักกัน ให้คนไทยมีความสุข นะ ทุกสิ่งทุกอย่างทรงคิดทรงหาหนทางที่จะแก้ไข เรื่องเกษตรกรเรื่องการบ้านการเมืองการอะไร แล้วก็ องค์จะเป็น ผมฟังหลายครั้ง พูดออกมาเนี่ยตรง ตรงตรงเลยหลายครั้งนะลงหลายครั้ง
เนี่ยสิบภาพ
สุดยอด